ครับสวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสอนวิธีการล้างหัวพิมพ์แบบสูงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ Hardware and Sound ครับ Driver and Printer Printer and Scanner แล้วก็เข้าไปที่ตัว Driver นะครับ ตัว Canon G3030 Series นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Printing Preference นะครับ เลือกที่การบำรุงรักษา แล้วก็ตัวนี้นะครับ ครับ เรานะครับจะล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงนะครับ โดยเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการล้างหัวพิมพ์ ในกรณีนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเราใช้งาน Deep Cleaning แล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ เรา Deep Cleaning หลาย ๆ ครั้งแล้วมันยังอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ เราจะมาใช้ตัวนี้แทนนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ตัวนี้ในการล้างหัวพิมพ์นะครับ เราต้องเช็คหมึกในแท้งของเราให้แน่ใจซะก่อนนะครับว่าหมึกของเราเต็มแท้งหรือเปล่า ถ้าหมึกเหลือน้อยนะครับ ให้เติมหมึกเข้าไปนะครับ เพราะว่าการล้างหัวพิมพ์ในรูปแบบนี้นะครับ จะทำให้น้ำหมึกในแท้งนะครับ ลดลงประมาณหนึ่งนะครับ ครับ จากนั้นแล้วก็กดคลิกเข้าไปครับ กดเครื่องหมายถูกครับ กดโอเคครับ ครับ แล้วก็เลือกเป็น all color นะครับ คือการล้างทั้งหมดนะครับ ทั้งสีทั้งดำนะครับ แล้วก็กด start นะครับผม ครับ หลังจากกด start นะครับ ก็รอให้เครื่องทำงานนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับผม พอเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราลอง test หัวพิมพ์ออกมาดูใหม่ครับ